วันนี้เราจะมากินไส้กรอก
แดงในตำนาน
แดงในตำนาน
กรอบไหม
กรอบค่ะ
ลองกัดสิ
จุ่มน้ำจิ้ม
อือหือ เสียงกรอบเลย แล้วพี่ดีอ่ะ อร่อยไหม
อร่อย
ใครทำให้กิน
แม่
เอาพูดสิ คนเป็น พูดเองสิ ไม่บรรยายเลยเหรอ จะกินอย่างเดียวเลยเหรอ อร่อยจนลืมบรรยายค่ะ
กินกับน้ำจิ้มตาแม่มันโดงนะครับ อร่อยมาก
แต่ขอไม่กินน้ำจุ่มนะครับ
ขอไม่กินน้ำจุ่มเพราะเธอกินเผ็ดไม่ได้นะครับ อือหือกรอบจริงๆ เคาะ เคาะ เคาะไส้กรอกให้ดูหน่อย นู่น เอาไส้กรอกเคาะกันสิลูก นี่ เอาปิดคลิปดิ
บ๊ายบาย
ปิดคลิปดิ
ฝากกดติดตามช่อง Puychanel แบบนี้ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
ขอลาไปกินไส้กรอกก่อนนะคะ
ลาไปกินไส้กรอกก่อนนะครับ กดไลค์ด้วยนะคะ